ณใจกลางเมืองลพบุรี เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองลิง มีโบราณสถานแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลามานานกว่า 800 ปี ภาพของปราสาทศิลาแลงสามองค์เชื่อมต่อกัน โดยมีฝูงวานรปีนป่ายอย่างอิสระ เป็นภาพจำที่คุ้นตาของผู้มาเยือน สถานที่แห่งนี้คือ พระปรางค์สามยอด สัญลักษณ์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่ซ้อนทับเรื่องราวของอาณาจักรที่รุ่งเรือง และโรยราถึงสองยุคสมัย เรื่องราวของพระปรางค์สามยอด ต้องย้อนกลับไปในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในยุคที่อิทธิพลของอาณาจักรขอมโบราณ แผ่ขยายมาถึงดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เมืองลพบุรีในเวลานั้นมีชื่อว่าละโว้ และถือเป็นเมืองหน้าด้านที่สำคัญอย่างยิ่งของขอม ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักสร้างผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างยิ่งยวด ทรงมีพระราชดำริให้สร้างอโรคยาศาล หรือสถานพยาบาล และธรรมศาลา หรือที่พักคนเดินทาง ไปทั่วทุกหัวเมืองในอาณัติ และณศูนย์กลางของเมืองละโว้แห่งนี้เอง ศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พระปรางค์สามยอดถูกสร้างขึ้นด้วยศิลาแลง และตกแต่งลวดลายปูนปั้นอันวิจิตรการตาในรูปแบบสถาปัตยกรรมขอมแบบบายอนอันเป็นเอกลักษณ์ องค์ปรางค์ทั้งสามองค์ที่ตั้งเรียงต่อกันนั้น เดิมทีไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเถรวาทอย่างที่เราเข้าใจกันในปัจจุบัน แต่สร้างขึ้นในฐานะเทวาลัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามคติความเชื่อของนิกายมหายาน ปรางค์ประธานองค์กลางอุทิศถวายแด่พระศรีศากยมุนีพุทธเจ้า ปรางค์องค์ทิศใต้หรือขวามือ อุทิศแด่พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์แห่งความกรุณา และปรางค์องค์ทิศเหนือหรือซ้ายมือ อุทิศแด่นางปรัชญาปารมิตา พระโพธิสัตว์ฝ่ายหญิงผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความปัญญาอันล้ำเลิศ การเชื่อมต่อกันของปรางค์ทั้งสาม จึงเปรียบเสมือนการจำลองจักรวาลตามคติมหายาน ณ ใจกลางเมืองละโว้แห่งนี้ หากเราลองจินตนาการย้อนกลับไปในยุคนั้น ภาพของพระปรางค์สามยอด คงจะงดงามและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ยอดปรางค์ที่เคยประดับด้วยนพศูลหรือตรีศูลทองคำ คงจะส่องประกายรับแสงตะวัน ลวดลายปูนปั้นบนหน้าบันและทับหลังที่บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา คงจะยังสมดุลคมชัด สถานที่แห่งนี้คือศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของชาวเมืองละโว้ ภายใต้ร่มเงาแห่งอาณาจักรขอม แต่เมื่อกาลเวลาผันผ่าน อำนาจของอาณาจักรขอมก็เริ่มเสื่อมถอยลง อิทธิพลที่เคยแผ่ไพศาลค่อยๆ จางหายไป ละโว้เริ่มมีอิสระ และก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นอาณาจักรของตนเอง ก่อนที่จะถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรใหม่ ที่กำลังรุ่งเรืองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นั่นคือ อาณาจักรอยุธยา พระปรางค์สามยอดที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธามหายานของขอม กำลังจะถูกคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์และศาสนาเข้าครอบคลุม ชะตากรรมของศาสนสถานแห่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป จากเทวาลัยขอมจะแปรเปลี่ยนไปสู่บทบาทใด ภายใต้การปกครองของกษัตริย์แห่งสยาม เรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์บทต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้า
หลังจากอาณาจักรอยุธยาได้สถาปนาอำนาจขึ้นอย่างมั่นคง อิทธิพลของขอมและพระพุทธศาสนานิกายมหายานในดินแดนแถบนี้ ก็ค่อยๆ เลือนหายไป และถูกแทนที่ด้วยพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ที่กลายมาเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรสยาม พระปรางค์สามยอดซึ่งเคยเป็นเทวาลัยมหายาน ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้รกร้างอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของพระปรางค์สามยอดเกิดขึ้นในอีกหลายร้อยปีต่อมา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สถาปนาเมืองลพบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งที่สอง ควบคู่ไปกับกรุงศรีอยุธยา มีการสร้างพระราชวัง พระที่นั่ง และป้อมปราการขึ้นมากมาย เมืองลพบุรีกลับมามีชีวิตชีวา และทวีความสำคัญขึ้นอีกครั้ง และในยุคแห่งการบูรณะเมืองครั้งใหญ่นี้เอง สมเด็จพระนารายณ์ทรงทอดพระเนตรเห็นความสำคัญและความงดงามของพระปรางค์สามยอด จึงมีพระราชดำริให้บูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ แต่การบูรณะในครั้งนี้ไม่ใช่การฟื้นฟูให้กลับไปเป็นเทวาลัยมหายานดังเดิม แต่เป็นการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อหลักของอาณาจักร สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ การสร้างวิหารขึ้นที่ด้านหน้าขององค์ปรางค์ประธาน โดยสร้างเชื่อมต่อเข้ามาในโถงของปรางค์ ก่อด้วยอิฐถือปูนในรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาแท้ ภายในวิหารเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานของวัด แม้ปัจจุบันพระพุทธรูปองค์นี้จะชำรุดเสียหายไปมาก แต่ร่องรอยแท่นฐานและส่วนต่างๆ ยังคงปรากฏให้เห็น เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงการผสมผสานทางสถาปัตยกรรม และความเชื่อที่แตกต่างกันระหว่างสองยุคสมัยได้อย่างลงตัว พระปรางค์สามยอดจึงได้เปลี่ยนบทบาทจากเทวาลัยขอม มาเป็นพระวิหารหลวงในสมัยอยุธยาอย่างสมบูรณ์ กาลเวลาผ่านไปจนสิ้นกรุงศรีอยุธยา เมืองลพบุรีถูกทิ้งร้างอีกครั้ง พระปรางค์สามยอดก็กลับสู่ความเงียบเหงา จนกระทั่งมาถึงยุครัตนโกสินทร์จึงได้มีการสำรวจและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ และได้รับการบูรณะดูแลโดยกรมศิลปากรมาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้พระปรางค์สามยอดไม่ได้เป็นเพียงโบราณสถานเก่าแก่เท่านั้น แต่ยังเป็นบ้านของฝูงลิงแสมจำนวนมาก จนกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่แยกจากกันไม่ขาด บางก็ว่าเป็นบริวารของเจ้าพ่อพระกาฬที่ศาลสูง ซึ่งอยู่ใกล้เคียง บ้างก็ว่าเป็นสีสันที่สร้างชีวิตชีวาให้กับโบราณสถานแห่งนี้ ดังนั้น เมื่อเรายืนอยู่เบื้องหน้าพระปรางค์สามยอดในวันนี้ เราไม่ได้กำลังมองเพียงแค่ปราสาทหินสามองค์ แต่เรากำลังมองเข้าไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับกันอยู่ถึงสองชั้น ชั้นแรกคือรากฐานความเชื่อแบบมหายานของอาณาจักรขอมผู้ยิ่งใหญ่ และชั้นที่สองคือการปรับเปลี่ยนสู่ศรัทธาแบบเถรวาทในสมัยอยุธยาที่รุ่งเรือง มันคือมรดกที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของดินแดนแห่งนี้ เป็นประจักษ์พยานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และยืนหยัดอย่างสง่างาม เพื่อรอคอยให้ผู้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา เรียนรู้ และจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต สืบไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของพระปรางค์สามยอด ทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่สักแห่งหนึ่ง มันทำให้เรามองเห็นที่แห่งนั้นเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดร้าง โบราณสถาน และประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหาแบบนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ให้กับช่องสยามวัดร้างด้วยนะครับ ทุกการติดตามของทุกคนคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะทำให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ